เดี๋ยว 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 ไปแล้ว เดี๋ยวบ่ทันแล้วแม่ สวัสดีค่ะ แม่น้องถ่ายคลิปด้วยนี่
ทอดไข่ดาวซื่อๆ มันก็มาถ่ายเนาะ อ่อยเนาะ
ถ่ายโลด ทอดไข่ดาวซื่อๆ อิหยังก็สิมีผัดกะเพราอีกเด้
ผัดกะเพราหมูซื่อๆ ไผสิมาเบิ่งอยู่นี่ ผัดอันเฮ็ดแนวอื่น
เดี๋ยวน้องก็สิลงไปถ่ายนาตีอยู่ ลาวเฮ็ดหน่อไม้อยู่ข้างล่างพุ้นนะ
เป็นอันแบบว่าคนอยากเฮ็ดบ่เป็นก็ไคแน่ ไข่ดาวผัดกะเพราผู้ใดก็เฮ็ดเป็นหมด
เฮ็ดเป็นอยู่ หาแม่มีสูตรดีเนาะ
สูตรอิหยัง สูตรมีอยู่เนี่ย ตีไข่ปั้วๆ แล้วก็เอาลงโลดนะ สองมือ มือเดียวบ่เป็นค่ะ กรอบนอกนุ่มในบ่
จ้า เอาพอดี เอาพอดี
สุกหลายบ่แซ่บไข่ดาว
จ้า โอเค บ่ต้องสุกหลาย
ก็สิผัดกะเพราซั่นตัวบัดนี้ จวดจ้าดฟาดบึ้มโลด ใส่น้ำอัน
นี่เผ็ดบ่ล่ะบัดนี้ พริกแดง
อีโป้ใหญ่มันบ่เผ็ดดอก บ่ใส่น้ำมันหลายเนี่ย อยากเป็นขั่วเนาะ
จ้า บ่ให้ใส่น้ำมันหลาย ได้ใส่น้ำๆ เอา
เฮ็ดผัดกะเพราซื่อๆ ก็มาใส่กัน อันหมูลงไปเลย ต้มแล้วบ่มัก หมูสับเองเด้อค่ะนี่ สับเป็นดุ้นฟูที่ดี พริกกะตำมาลงโปกเปก คือกะว่าบ่ให้มันพริกแดงอยู่ แต่บ่ให้มันเผ็ด พริกมันใหญ่ๆ มันบ่เผ็ดนะ
แซ่บแท้ เพราะว่าจาม
ใส่ลงไป ซีอิ๊วขาวจักหน่อย ปุ่น เฮ้ย เฮ้ย ว้าย อ่ะ ชูรสจักหน่อย อู้ ใส่เบิดซุอย่าง ว่าแต่มันเครื่องปรุงรสจักหน่อย ปุ่น ว่าแต่มันเครื่องปรุงใส่ลงไปเลย น้ำตาล เอาหวานบ่
นิดหน่อย
ใส่น้ำลงไป น้ำล้างครกนี่ละ บึ้ม ใส่หลายเติบ น้อยก็แม่โซนมากน้ำ แกงหมู
แกง
ว่าแม่นผัดกะเพรา แต่ว่าแม่โซนแล้วก็บ่ค่อยกินดอก แต่น้องบอย
แม่นแล้วบ่ค่อยมักกับผัดกะเพรา แล้วบ่มักกับข้าวไทย ส่ำกับข้าวลาวค่ะ
แม่น แล้วสิกินเจ้ามันก็เจินไป ใส่น้ำสุกแล้ว เฮาใส่แบบนี้ลงไป บ่ต้องใส่อันน้ำมันหอย ผัดกะเพราแม่บ่ใส่น้ำมันหอยจักเทื่อ ใส่ใบกะเพราลงไปเลย ปิ้นค่ะ
ข้าวหมูสับง่ายๆ ใส่ข้าวก็แซ่บ
มันแม่นแกง มันแม่นแกง นั่นบาดนี้ เอาเลย
ไปเลย บัดนี้บ่ซิมติค่ะ
มาซิมแล้ว มาตรฐานการเฮ็ดแล้ว สิมาซิมมาแซมอีหยัง เฮ็ดมาจนหมอยงอกแล้ว เดี๋ยวบ่เห็นดอก มันบังท้อง ว่าไปสลามงอกก็งอกก็ได้ มันบังท้อง เดี๋ยวบ่เห็นดอก
นี่เขาเอิ้นมาตรฐานค่ะ มาตรฐาน
มาตรฐานไหม นี่แหละ เขาเอิ้นว่ามาตรฐานเลย มันผัดกะเพราได้แกง
แม่น เพราะว่าน้องหมวยมักกินนะ กับข้าวเจ้า น้ำหน้าค่ะ กับข้าวเจ้า
โอเค จบเกมการแสดง
เพิ่นว่าหลายคนเพิ่นน่าสงสัย
น้ำเยอะจัง
ไม่ใช่ผัดกะเพรา อันนี้มันแกง น้ำเยอะจัง มักค่ะ มักแบบจังซี่นะคะ มักไผมัก
ไป ไป
ไป เดี๋ยวไปเบิ่งแม่ตีจักหน่อยก่อน